สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทางช่องพหัสคนเดิมครับ มื้อนี้ครับวันที่หนึ่งกันยายนสองห้าหกแปดครับผมเนาะ เช้าวุ่นวายครับบ่ายตื่นเต้นครับเย็นนี้รับทรัพย์นะครับผมเนาะ คำแพง เอาหาวเอา คำแพง
สวัสดีจ้าด้วยลูก
สวัสดีจ้าก่อนเร็ว
สวัสดีจ้า เอฟ ซี แล้ว
เร็วลูก
อ๋อตื่น
เพิ่งนอนตื่น
สวัสดีจ้า
โอ้เก่งมากเลย เก่งมากเลยนี่ครับผม วันนี้วันจันทร์นะครับผมเนาะคำแพงจะไปโรงเรียนแล้ว
ไหนลากกระเป๋าดูสิ กระเป๋าล่างนะ
ในกระเป๋านะ
หนูจะเอาเอา
คุณอะหาวอีกแล้วเอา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  ผึ่งตื่น อีวึง เวิ้ง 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 วันนี้วันเลขออก พ่อถูกเลขไหมวันนี้นะพ่อถูกหวยไหมวันนี้นะ ตัวไหนเอ่ย
ไม่รู้
ไม่รู้ นี่ครับ คลิปนี้ครับจะมีแนวทางมาแบ่งปัน เอฟ ซี ทางช่องครับผมเนาะ เป็นของ อาจารย์ต้อยนะครับ เป็นของอาจารย์ต้อยนะครับสี่คู่ มหัศจรรย์นะครับของอาจารย์ต้อยนะครับผมเนาะ สำหรับคนที่รอของพี่ต่ายอรับแลแล้วก็ของ เจ้าอื่นนะครับผมเนาะหรือว่าของแม่สระบุรี วันเลขออกก็รอก่อนนะครับ คลิปนี้เป็นของอาจารย์ต้อยครับแต่ว่าครับเนาะจะมาแถม เลขธูปครับเนาะเพราะว่าเมื่อคืนนี้ครับผมจุดธูปคืนวันพระครับเมื่อคืนครับ เมื่อคืนนี้จุดธูปแล้ว เพื่อดวงดีครับผมเนาะ สาธุปู่เด้อขอให้ลูกหลาน งวดนี้ อ่า ลำดับรวยๆเด้อดวงเปิดการงานเปิด ทุกอย่างเปิดเด้อปู่เด้อสาธุสาธุ นี่ครับ เลขธูปครับจุดเมื่อคืนนะครับผมเนาะ สี่ เก้าสี่หรือว่า สี่หกสี่ นี่ครับผมเนาะกลับหัวกันครับผมนี่ จากหกเป็นเก้าครับ สี่หกสี่หรือว่า สี่เก้าสี่
งวดนี้เก้ามาแน่
นี่ครับ สาธุปู่เด้อ ดวงเปิดการงานเปิด ขอให้ลูกหลาน
ๆจะไปซื้อซีเรียลมาให้
หรือว่า เอฟ ซี ที่เบิ่งคลิปนี้อยู่ขอให้ ถูกหวยทุกคนเด้อเหมือนแรงเด้อปู่เด้อสี่โมงแรงสาธุสาธุสาธุ คำแพงเสียงอะไรล่ะ
ผ่อนเสียงหน่อยพ่อทำงานอยู่
คำแพงจ๋า ปิดไปเลยนะเสียงนะ
ผ่อนเสียงหน่อย
นี่ครับเอา อีกหนึ่งรอบนะครับสี่เก้าสี่หรือว่า สี่หกสี่ได้เหมือนกันนะครับผมเนาะเพราะว่ากลับหัวเอาครับ คำแพง คำแพงทำอะไรลูก อ๋อครับผม เดี๋ยวผมพา เอฟ ซี ทางช่องครับผมเนาะ ดูเลขของอาจารย์ต้อยนะครับของอาจารย์ต้อยครับผมเนาะ สี่คู่ มหัศจรรย์ของอาจารย์ต้อยนะครับ มื้อนี้ก็เช้าวันเลขออกครับผมเนาะเช้าวุ่นวายบ่ายตื่นเต้นเย็นนี้รับทรัพย์ครับ คลิปนี้ครับเป็นของอาจารย์ต้อยครับผมเนาะ เพราะว่ามี เอฟ ซี ทางช่องถามมาเยอะมากครับผม อีกอย่างหนึ่งครับผมเนาะ ผมเพิ่งลง คลิปแรกของอาจารย์ต้อยครับผมเนาะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามเด้อครับผมกดไลค์กดแชร์ครับผมเนาะ ของอาจารย์ต้อยนะครับสี่คู่ มหัศจรรย์นะครับของอาจารย์ต้อยครับ วันนี้วันที่ หนึ่งกันยานะครับผมเนาะเช้าวุ่นวาย บ่ายตื่นเต้นเย็นนี้รับทรัพย์ครับ เช้าวุ่นวายบ่ายตื่นเต้นเย็นนี้รับทรัพย์นะครับ เดี๋ยวผมพา เอฟ ซี ทางช่อง มาดูของพี่ต่ายดีกว่า ได้มาหรือยังเลขล็อกวงใน ยังไม่มานะครับผมเนาะ มาแต่เลขล็อกล่างครับนี่ครับ เลขล็อกล่างของพี่ต่ายอรับแลนะครับงวดก่อนครับห้าศูนย์ล่างตรงๆครับ งวดที่แล้วครับสามหกเลขออกหกสามครับ งวดนี้ครับ หนึ่งสองหนึ่งสามสามเจ็ดสามเก้าเจ็ดสองเจ็ดสาม เก้าสามเก้าสี่นะครับ โอเค ผมพา เอฟ ซี ทางช่องครับเนาะมาดูในกลุ่มอาจารย์ต้อยดีกว่าครับสำหรับใครที่รอเลขล็อกวงในนะครับรอก่อนนะครับรอก่อน ในกลุ่มอาจารย์ต้อย ในกลุ่มอาจารย์ต้อยนะครับ ในกลุ่มอาจารย์ต้อยครับผมเนาะนี่ครับ สี่คู่ มหัศจรรย์นะครับมีห้ามีหก มีหนึ่งมีสองครับ เดี๋ยวดูก่อนที่ขยายก่อน ชุดสามตัว ห้าหกสอง หนึ่งห้าหก ห้าหนึ่งห้าหกหนึ่งสองหกสองครับ นี่ครับ มาครับผมเนาะจะไม่เขียนให้ เอฟ ซี ทางช่องครับ ของอาจารย์ต้อยนะครับสี่คู่ มหัศจรรย์นะครับ งวดนี้ครับผมเนาะเพิ่งลงคลิปแรกครับของอาจารย์ต้อยครับ ตัวเลขทุกตัวนะครับมีสิทธิ์เข้า และก็มีสิทธิ์หลุดนะครับ
อันเนี้ย นี่มากินกินกินเสร็จหรือยัง
ของอาจารย์ต้อย ใครโทรมา
ก็ไม่ได้ใส่นมนี่ไง
สี่คู่
ไหนล่ะ
มหัศจรรย์ครับ โทรมาทำไม สี่คู่มหัศจรรย์มีห้าตรงนี้ มีหก มีสองมีหนึ่งครับชุดสามตัวครับมี ห้าหกสองครับ หนึ่งห้าหกครับ แล้วก็มี ชุด สองตัวครับชุดสองตัวมี ห้าหนึ่ง ห้าหก หนึ่งสอง หกสองเบาหน่อยสิ เบาหน่อย ตัวกันครับ มีห้าสองกับหกหนึ่งนะครับ
รีบกิน
ลงวันที่
เด้อ สายเด้อ
หนึ่งทับเก้าทับหก
ตื่นปลุกก็ยากให้ยังยาก
แปด นี่ครับตัวกันห้าสองกับหกหนึ่งนะครับ ของอาจารย์ต้อยนะครับผมเนาะ ลงในกลุ่มนะครับ โอเคครับผมเนาะมาแคปหน้าจอครับผมเนาะของอาจารย์ต้อยครับ นี่ครับ แคปหน้าจอเด้อครับผมเนาะ สี่คู่ มหัศจรรย์นะครับมีห้ามีหกมีหนึ่งมีสองครับชุดสามตัวครับ ห้าหกสองหนึ่งห้าหก ชุดสองตัวครับมีหนึ่งห้าเออไม่ใช่ห้าหนึ่ง ห้าหกหนึ่งสองหกสองตัวกันครับห้าสองหกหนึ่งนะครับ กระสุดท้ายนี้ครับก็ขออวยพรให้ เอฟ ซี ทางช่องที่เบิ่งคลิปนี้ครับ เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยเด้อครับผมเนาะสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองถ้าชอบฝากกดติดตามให้แน่กดไลค์กดแชร์นะครับคลิปนี้สวัสดีครับ